สวัสดีครับผม หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับ วันนี้ จะมาให้ พี่น้องผองเพื่อนนะครับได้ดู จำปานะครับจำปาดะ คนใต้เรียกจำปาดะนะครับปีนี้ที่ข้างๆบ้านผมนะครับดกมากเลย นะครับนี่ มาเป็นเอาช่วงหลังนะครับผมนึกว่าไม่เป็นแล้วปีนี้นะครับ ดูจากใต้โคนเลยนะครับนี่โคนต้น นะครับจำปาดะก็คือไอ้ผลไม้คล้ายๆขนุนนะครับแต่ว่าที่ภาคใต้นี่ เขาจะนิยมปลูกกันนะครับ แต่ว่าที่จังหวัดอื่นภาคอื่นผมไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะครับนี่ เป็นดกนะครับปีนี้ดกนะครับถึงโคนต้นเลยนะครับจำปาดะ อันนี้รสชาติจะหอมนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าแม่ค้าหาอยู่นะครับเพื่อที่จะพาไปทอดขาย คู่กับกล้วยแขกนะครับนี่ลูกมันนะครับยังไม่แก่ดีนะครับ นี่ดกดกนะครับดกมาก อันนี้ผมเอาพันธุ์มาจากจังหวัดระนองนะครับที่บ้านคุณพ่อ นะครับไปถึงปลายนะครับไปถึงปลายเลย นี่นะครับ ใครอยากจะกินจะทานนะครับก็เชิญได้นะครับอีกประมาณ ไม่กี่วันนะครับบางลูกมันก็ เริ่มที่จะ สุกแล้วนะครับหล่น อันนี้ผมไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรนะครับปล่อยตามธรรมชาติ เหลือจาก มดจากแมลง นะครับก็ กิน นะครับนี่เป็นถึงโคนต้นเลยนะครับนี่ จำปาดะนะครับอันนี้เป็นลูกไม่ใหญ่นะครับลูกประมาณกิโล หรือว่า2กิโลนะครับถ้าหากว่าเป็นลูกใหญ่นี่ก็จะประมาณ3กิโล ที่เขาขายกันนะครับกิโลตั้ง60บาทผมว่าแพงนะครับแพง60บาท มาบ้านผมก็ได้กินของฟรีนะครับนี่ถือว่าลูกใหญ่นะครับนี่ที่ซูมไม่ดูนะลูกใหญ่มาก ก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ปลอดสาร1,000,000%เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยให้เขาอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับนี่ เป็นถึงนู่นเลยนะครับอาจจะมีการย้อนแสงบ้างเพราะว่าถ่ายตอนเที่ยงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยด้วยนะครับขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ นะครับก็อาจจะมีคลิป ต่างๆนะครับ ดนตรีบ้างนะครับการทำอาหารอะไรต่างๆนะครับนี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับจำปาดะนะครับจำปาดะเอาทอดก็ได้นะครับ กินแบบสุกๆก็ได้ นะครับก็แค่นี้นะครับ ถ่ายให้ดูว่าที่บ้านผมก็ มีผลไม้ ตามฤดูกาลหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างแหมพูด ติด <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจและคำติชมนะครับผม ทุกกำลังใจและคำติชมครับผมพูดทองแดงบ้างนะครับแล้วว่าคนปากใต้นานๆได้ พูดภาษากลางก็โอเคแล้วครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ